Happy birthday to ต่ำไป Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, birthday to you. Happy birthday to you. เดี๋ยวนะ To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. ขอให้คุณคัสตาร์ดใบเตยนะครับ ไม่รู้ชื่อจริงชื่ออะไรนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆในวันเกิดปีนี้นะครับ วันเกิดปีนี้ขอให้เธอกลับมาได้ไหมไม่ใช่นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งนะครับ ขอให้เรื่องราวดีๆ จากปีที่แล้วส่งผลไปถึงปีหน้านะครับ แล้วก็มีความสุขต่อๆไปยาวๆไปนะครับ จะรวยจะมีความสุขสุขภาพดีอะไรเหมาให้หมดนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกๆคนในไลฟ์นี้ได้รับความสุขได้รับสุขภาพดีๆ แบบคุณคัสตาร์ดใบเตยไปด้วยๆกันนะครับผม แล้วก็ไม่รู้อายุเท่าไหร่แล้วนะครับ แต่ขอให้คุณคัสตาร์ดใบเตยเนี่ยอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้เราไปนานๆนะครับ อยู่กับเราไปอีกยาวนาน แล้วก็เข้ามามีคำถามให้ผมมาตอบอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เรื่อยๆทุกวันเสาร์สามทุ่มนะฮะ เข้ามาเป็นกำลังใจเป็นพลังงานบวกให้กัน อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับผม ก็ในวันเกิดปีนี้เป็นวาระดิถีอันดีที่จะให้คุณคัสตาร์ดใบเตยได้อวยพรแก่คนในไลฟ์บ้างนะฮะ ขอให้คุณคัสตาร์ดใบเตยได้อวยพรคนในไลฟ์บ้างเป็นคอมเมนต์สั้นๆสักคอมเมนต์หนึ่งนะครับ และระหว่างที่คุณคอนอ่าคุณคัสตาร์ดใบเตยกำลังคอมเมนต์นะครับ ก็เชิญชวนเหล่าแฟนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับจำนวน หกสิบ กว่าคนนะฮะ พิมพ์ Happy Birthday ให้กับคุณคัสตาร์ดใบเตยด้วยนะครับ จะพิมพ์ว่า Happy Birthday ก็ได้ จะพิมพ์คำว่า hbd ก็ได้ จะส่งเป็นรูปเค้กก็ได้ พิมพ์คำว่า Happy Birthday มาพร้อมๆกันนะครับ ให้ในช่องแชทนี้มีแต่คำว่า Happy Birthday พร้อมๆกันดีกว่านะครับผม จะเป็นภาษาไทย ภาษาเกาหลี ภาษาอินเดีย ภาษาอียิปต์ ภาษาอะไรก็ได้นะครับผม ร่วมกัน Happy Birthday ให้กับคุณคัสตาร์ดใบเตยที่ครบรอบวันเกิดวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะครับผม ก็ขอ Happy Birthday อีกครั้งสำหรับคุณคัสตาร์ดใบเตยนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ให้แล้วกันนะฮะว่ามีใครพิมพ์อะไรบ้าง ถ้าผมอ่านทันนะ สุขสันต์วันเกิดครับ ขอให้ไม่ปวดหลังแบบอ้ายปิตินะครับ Happy Birthday นะครับ จากคุณนัทกมลนะครับ Happy Birthday ขอให้มีความสุขเหมือนคุณคัสตาร์ดใบเตยนะครับ กับคุณชัย ชายเทวานะครับ จากพีพลนะครับพีพลอันยองพอดีนะครับ คุณ Custardbaitoei พิมพ์มาว่าขอให้ที่คุณปื้มพูดมาทั้งหมดส่งกลับไปหาทุกคนนะครับโอ้โห ขอบคุณมากๆนะครับ เป็นวันเกิดที่เผื่อแผ่กันมากๆ คุณศิลป์นะครับ คุณศิลป์ก็พิมพ์มา hbd นะครับ น้องอะตอมพิมพ์ Happy Birthday นะครับ คนอ่าไม่มีแฟนจีบได้นะครับ Happy Birthday อย่ามองแต่อดีตมองอนาคตข้างหน้าเราเอาไว้แหมไม่ธรรมดานะ มีคำคมแทรกเข้ามาด้วยนะครับผม ได้เกิดกันทั่วหน้าเลยวันนี้ ก็เอาเป็นว่าปีที่แล้วคัสตาร์ดใบเตยอาจจะไม่เคยมาได้เข้ามาดูไลฟ์แล้วกัน น่าจะนะน่าจะ แต่ถือซะว่าปีนี้เป็นปีที่มีความสุขมากๆ แล้วก็ได้อยู่กับคนที่อยู่ในไลฟ์คนประเภทเดียวกันคล้ายๆกัน แล้วก็แชร์พลังงานบวกให้กันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้เสมอนะครับผม ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่อาจจะยังไม่ได้พิมพ์ก็น่าจะ happybirthday คุณคัสตาร์ดใบเตยเช่นกันนะครับ แต่กำลังหลับอยู่นะฮะทุกคนน่าจะเป็นกำลังใจให้คุณคัสตาร์ดใบเตยเช่นกัน แล้วก็ผมคิดว่าคุณคัสตาร์ดใบเตยก็อยากให้ทุกคนมีความสุขอย่างเช่นกับคุณคัสตาร์ดใบเตยที่ได้รับคำอวยพรทั้งหมดนี้ไปนะฮะ โอ้คุณแคนนี่ก็ happybirthday เหมือนกันนะครับผม ก็อ่า happybirthday คุณคัสตาร์ดใบเตยนะฮะ ก็ให้คุณคัสตาร์ดใบเตยอ่านเอาเองแล้วนะครับ ตอนนี้เยอะมากๆนะฮะคนที่มา happybirthday ก็ ให้คุณคัสตาร์ดใบใบเตยอ่านเอาแล้วกันนะครับ ผมอ่านไม่ทันแล้ว
เอาล่ะ ผมขออนุญาต Happy Birthday น้องเตย
ผมจะร่วม Happy Birthday ด้วย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday นะครับ Happy birthday
ครับ
คัสตาร์ดใบเตยนะครับ มีความสุขมากๆนะครับร่ำรวยเงินทองที่สิ่งใดสมความปรารถนานะฮะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
พี่นัทสวัสดีครับ
แล้วก็ไม่รู้จะขออะไรให้แล้วอ่ะ เพราะว่าขอให้ไปหมดแล้ว ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วกันในปีนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ผมเป็นสิ่งดีๆในปีนี้ของใบเตยคัสตาร์ดด้วยแล้วกันนะครับ Happy Birthday ครับ
Happy Birthday ครับนี่สวัสดี
ทุกคนเลยทุกคนเลยนะครับ Happy Birthday นะฮะ แล้วก็มีความสุขมากๆปีนี้นะครับ แต่อยากมีความสุขมากกว่าเดิมก็มาดูผมด้วยนะฮะ
อย่าลืมไปดูพี่ตูกันนะครับทุกคน
สุขสันต์วันเกิดนะครับ พี่ใบเตยนะครับ ผมขอให้พี่ใบเตยนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ ผมคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ผมเฮงๆรวยๆนะครับ ขอให้เป็นที่รักของทุกคนนะครับผมก็ขอบคุณครับที่ support กันนะฮะขอบคุณครับสุขสันต์วันเกิดครับผมมีความสุขมากๆครับ โอเคไหมครับโอเคไหมครับ สวัสดีครับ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 